ชะตาเงินล้าน นางฟ้าดลให้รวย รวยจนจนน่ากลัว ราศีธนู ด้วยบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักคุ้มครองรักษา ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับราศีธนู ดวงชะตาของชาวราศีธนูตกตำแหน่งที่ดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรู้สึกรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย แต่ได้โดยไม่สุดนะครับ มันยังรวยไม่สุด ด้วยบุญกุศลวาสนายังมาไม่สุด ควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ต้องรู้สึกกล้าได้กล้าเสียก่อน ปีนี้ท่านจะทำอะไร เทวดานางฟ้าดลให้รวย เพราะฉะนั้นต้องกล้าได้กล้าเสียนะครับ การติดต่อเจรจาการงานการเงินการค้าจะรู้สึกแช่มชื่นประสบความสำเร็จ เพราะมีคนคอยประจบประแจง คอยบอกกล่าวกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวต่างๆนั้นจะเข้ามามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยสนับสนุนค้ำชูโชคชะตาท่าน จะต้องประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโดยท่านเป็นผู้ให้ ให้กับเรื่องราวต่างๆ ให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง จนทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่น ราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านควรที่จะต้องหยุดความนึกคิดที่ทำให้ท่านเครียด เรื่องไหนที่ไม่ดี เรื่องไหนที่ไม่ควรที่จะต้องไปนั่งคุ้นคิด ก็ปล่อยวางไปหมดไปสิ้น จะทำให้ท่านได้เจอกับเรื่องจินตนาการภาพ เรื่องที่ดีเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย แต่อย่าเพ้อฝัน เพราะว่าเพ้อฝันจะทำให้ท่านครับจินตนาการภาพเยอะไปหน่อย แต่ว่าสิ่งที่ท่านเพ้อฝันมันพูดลำบากมาก มันจะส่งผลให้ท่านถูกรางวัลใหญ่ มีโชคลาภ มีเงินทอง มีบารมี มีวาสนา สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน จะเกิดความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวย ขอทำนายว่าชะตาเงินล้านเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว ในวัยเริ่มต้น ดวงชะตาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปรผันไป การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี รวยจนน่ากลัวเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิด ดวงชะตาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เกิดความมั่นคงในโชคชะตา การที่ท่านรู้สึกมั่นคงทำให้ท่านรู้สึกคิดนึกคิดไตร่ตรอง จินตนาการภาพในหัวคิดแต่เรื่องเงิน ในมือจับเงินไว้ ในเท้าเหยียบเงิน ข่าวดีบังเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะมีการจัดแจงตามแบบแผนอย่างก้าวกระโดด สุขสมสมหวังดังใจหมาย ความเร่าร้อนเข้ามาจัดเต็มในช่วงชะตาในช่วงนี้ ในวัยกลางคน จะเกิดความมั่นคง เงินทองไหลมาเทมาทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโต จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ช่วงชะตาอาจจะมีอะไรบางอย่างไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าจะมีอะไรแน่นอน ความมั่นคงในครอบครัว จะมีความสุขแช่มชื่น ประสบความสำเร็จราบรื่น สิ่งดีๆจะบังเกิดแต่อะไรบางอย่างก็มาในช่วงชะตาที่ท่านรู้สึกเศร้าหมอง เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านเศร้าหมอง ทำให้ท่านต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง โชคชะตาตกตำแหน่งอย่างนี้ ชะตาตกตำแหน่งพักฟื้นตัว มีความต้องการการพักผ่อน มีการพักผ่อนชั่วคราวมีการทำความรู้กับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอาจจะต้องจัดแจงกับปัญหาต่างๆ พักฟื้นขึ้นมาใหม่ หนุนนำดวงชะตาตัวเองให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความสงบสุข ความพักผ่อนผ่อนคลาย ตึงเครียดปัญหาต่างๆกำลังจะคลี่คลาย ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตากำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความร่ำรวยจะบังเกิด การพักฟื้น การเจ็บไข้ได้ป่วยจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มดีขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับการปะทะกับใครบางคน สิ่งต่างๆภาวะตึงเครียดภายในจิตใจกำลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เวลาเป็นเวลาแห่งการหยุดพักผ่อน ถึงเวลาอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สถานการณ์ต่างๆตกตำแหน่งหน้าที่จะสำเร็จ ความประสบความสำเร็จความยินดีปรีดาเกิดขึ้นในโชคชะตา มีการแก้ไข เอาชนะกับปัญหาต่างๆ ความทะเยอทะยาน ทำสิ่งใดก็จะสมปรารถนา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนที่มีแรงกระตุ้นทางด้านจิตใจอย่างแรงกล้า เป็นคนที่ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง อย่างแท้จริง สถานการณ์บอกได้เลยว่าชัยชนะกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน จดจำประวัติปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน และท่านจะสมหวังดังใจหมาย ชื่อเสียงเงินทองอำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา โชคชะตาของท่านพลิกไปพลิกมา วาสนาอำนาจบารมีพุ่งทะยานขึ้นฟ้า ความประสมเร็จความร่ำรวยรวยสนั่น จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เรื่องตกต่ำมีได้น้อย แต่เรื่องราวต่างๆจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามา ใครบางคนจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาเปิด คนคนนี้อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ดวงเหมือนใหญ่ แต่ว่าทำตัวเล็ก มีจิตใจโอบอ้อมอารี ไม่ชอบดูถูกเหยียดหยามใคร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้สังเกตในโชคชะตา ถ้ามีเครื่องรางต่างๆนะครับ หรือว่าลางบอกเหตุนะครับ อาจจะหนุนนำดวงชะตาท่านได้นะครับ ลางบอกเหตุบอกเรื่องราวต่างๆ สถานที่ต่างๆก็สำคัญ สถานที่มิอันควรที่จะไปก็ไม่ควรที่จะไป อาจจะทำให้ดวงชะตาจะเปิดก็เปิดไม่สุด จะรวยก็รวยไม่สุด จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชะตาชีวิต ท่านควรจัดแจง จัดแบบแผน จัดฮวงจุ้ยบ้านให้ดี เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยดวงชะตาของท่านเองก็คือน้ำมือของท่าน อย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆนะครับทำก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับทำแต่คุณงามความดีปฏิบัติสิ่งดีๆ แล้วทำไมดวงชะตาจะไม่เปิดล่ะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์โชคชะตาที่ดี จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความร่ำรวยจะเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว จะเจอใครบางคนมอบเงินล้านให้นะครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เราเอาไปปรับใช้ และสิ่งดีๆจะบังเกิดครับ คนเกิดวันนี้บทจะรวยก็รวยไม่หยุด อำนาจบารมีวาสนาวิ่งแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านเมื่อถึงเวลา วัยกลางคนประสบความสำเร็จนะครับ มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความสะดวกสบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครอบครัวจะสุขสันต์หรรษา ประสบความสำเร็จราบรื่น เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ท่านไม่มีสิทธิ์เลือก ท่านจะต้องสู้นะครับ ด้วยบุญกุศลวาสนาเมื่อถึงเวลานะครับ ดวงชะตาเปิด อำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆเข้ามาโชคชะตามีเกณฑ์เดินทางไกล จะพูดคุยเจรจานะครับ กับผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ ผู้คนเยอะแยะมากมาย อย่าเพิ่งดูถูกความคิดเห็น อย่าน้ำเต็มแก้วเด็ดขาด ด้วยดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด คนบทจะดวงดีอะไรก็ดีไปหมดความร่ำรวยความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเลขเสียงนำโชคก็ประเดประดังเข้ามานะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรัก ท่านจะเจอคู่ที่ใช่ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับคู่ครองของท่านจะรู้สึกความรักที่แช่มชื่น สิ่งดีๆเข้ามาดวงบารมีวาสนาเปิด เศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาเป็นบทเรียนที่สำคัญมารมีนะครับบารมีก็ถึงจะมานะครับถ้ามารไม่มี บารมีไม่เกิด นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งได้โชคลาภ ทำอะไรมันจะมีโชคลาภนะครับเงินทองวาสนาเข้ามาตลอดเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ทำอะไรตกตำแหน่งความสุขความเจริญ นะครับมีโชคมีลาภท่านเคยได้ยินคำว่าดวงดีหรือไม่ นะครับดวงดีอุปสรรคมันผ่านพ้นไปหมด ถ้าดวงไม่ดีอุปสรรคเข้ามาประเดประดังเข้ามานะครับแต่ดวงดีทำอะไรมันก็แจ็คพอตทำอะไรก็รวยทำอะไรก็เฮงต่อให้ทำไม่เป็นก็รวยอยู่ดี นะครับดวงชะตาท่านกำลังอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนั้นหรือเปล่า นะครับสังเกตโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดแน่นอนครับ